สวัสดีครับผม สวัสดีรอบค่ำนะครับ วันนี้มีอะไรจะบอก จักรยานนะครับ ผมจอดไว้ตรงนี้ทุกวัน วันนี้หายนะครับ <laughs> ผมจอดไว้หน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ทุกวันนะครับ จักรยานผม วันนี้หายนะครับ เขามามาลักเอาไปเฉย ผมก็อยู่ข้างในนี่แหละนะ ผมนั่งอยู่นี่ มันบังปูนตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จูงไปนู่นเลย หายเลย เรียบร้อย เราอยู่แท้ๆแต่ว่าจักรยานหาย จังหวะมันบังปูนตรงนี้นะครับ เราเลยมองไม่เห็น ข้างบ้านเขาก็นอน เรียบร้อยไปเลย หาย ไอ้พม่าคนนี้มันเดินหลายวันแล้ว ผมเห็นมันเดิน เดินไปเดินมาอยู่ สงสัยมันมาจ้องอยู่หลายวันแล้วแหละ วันนี้ได้โอกาสมันก็เลยเอาเลยนะครับ ได้รถไปแล้วคือสิบขี่มันทั้งนี้เนาะ <laughs>
อืมเดี๋ยวมันก็มา
จักรยานเอาไว้ปั่นซื้อโน่นซื้อนี่นะครับ เรียบร้อย
ถ้าลูกสาวว่าที่มันจะกลับย้อนไปทางนั้นอีกนะเขาก็เห็นมันอยู่ เราก็รู้นะว่า
พอมันมันไปพูดแล้วมันได้ย้อนว่าพี่เนี่ย
ไม่ได้เออไม่ได้คิดว่ามันสินี่ก็เห็นมันยางขึ้นมาเท่านี้เออมันก็นี่เป็นหน้าแปลกๆน่ากลัวเราก็กลัว เราก็นึกว่ามาซื้อน้ำปั่นเราเลยไม่สนใจ
มันเอาไปจ้อย เรียบร้อย ขนาดอยู่นะครับ เนี่ยมันยังเอา เผลอไม่ได้ โอ้ผมจอดไว้เป็นสิบปีนะครับ จักรยานคันนี้ จักรยานลูกสาวซื้อไอ้จับฉลากได้วันเด็ก แอล เอ สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ลูกสาวเรียนอยู่ น่าจะป หกหรือนี่แหละ น่าจะอยู่ป หก บนตึกนี้หายสามคัน พม่าเหมือนกัน
รวยมันเยอะเดี๋ยวนี้ ขนาดของตึกยิ่งเสียสามพัน
โอ้ยักษ์เขียว ไม่ได้เห็นหลายวันแล้วครับยักษ์เขียววันนี้วิ่งผ่าน
กล้องวงจรมันยังไม่กลัว
บนตึกนั้นมีกล้องนะครับ
ตึกกล้องรอบทิศ
โอ้ยเอาอีหลีก็เสีย เอาอีหลีเสีย
บอกเขาไม่เห็นไหมล่ะ
เตี้ย เฮ็ดไม่เลยเตี้ย เมื่อก่อน ของหาย อาศัยไม่ได้กล้องเสีย กล้องห้างนะครับ ต้องใช้มาทำใหม่แล้ว โอ้โน่นพระอาทิตย์แดงเทือกเลย พระจันทร์ตกดิน พระจันทร์ตกดินนะครับ เหลืองอลาม เป๊ก จะเอ เอาเอาเอา นั่งเฝ้าอยู่แท้ไงมันหายเนาะ
ไปคิดว่ามันโล่งจะตายนะใครคิดว่า
เอาคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม อิสระ channel หน้าหนาวค่ำไวครับ อากาศเย็นๆลงแล้ว ไม่รู้ฝนจะมาอีกหรือเปล่า คลิปนี้สวัสดีครับ